นี่เป็นไก่งวงครับ ไก่งวงพันธุ์ใจแอนนะครับ เป็นลูกผสมนะครับ สายนอกกับสายไทยนะครับ ผสมกันแล้วนะครับ
อ๋อ
ถ้าอายุ1
ตัว
ปีขึ้นไปเนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณ20 กิโลบวกลบครับ
ครับแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้ครับอายุเขาเท่าไหร่แล้วครับพี่
ตอนนี้อายุอยู่ที่6 เดือนครับ
อู้6 เดือนเองเหรอครับ
ครับ อยู่ประมาณ13 กิโลกว่าๆครับ
โอ้
ครับ
อุ้มได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้ครับ นี่นะครับ แต่ก็จะหนักหน่อยนะครับ
ทั้งหมดเลี้ยงไว้กี่ตัวครับพี่ทั้งหมดนี้
อุ้มนานไม่ได้ ตัวนี้เป็นชุดทดลองฟักนะครับ เอาไข่มาฟักนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณ10 กว่าตัวครับ
แล้วลักษณะตัวผู้กับตัวเมียมันแตกต่างกันยังไงครับพี่
หนึ่งคือตัวผู้จะตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กว่า แล้วก็ลำแพนนะนี่เขาเรียกว่าลำแพนนะครับ
โอ้นี่คือตัวผู้นะครับผม
ครับตัวผู้นะกลางหางกลางปีกอย่างนี้นะครับเขาเรียกลำแพนโชลอครับ
โอ้ย ครับ
เนี่ยโชลอ ตัวเมียนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ
ตัวเมีย
ตัวเล็กกว่านะครับ ตัวเล็กกว่า
โอ้
แล้วก็จะไม่มีงวงนะครับ งวงก็จะเล็กกว่านะครับ
อ๋อ
ตัวผู้ใหญ่ไหมครับงวงตัวผู้ก็จะใหญ่
เดี๋ยวให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับอันนี้คือตัวเมียเนาะ
ครับ ตัวเมียครับ
โอ้จะไม่มีจะขี้เหร่นิดนึงนะครับ
ครับ
จะไม่หล่อเหมือนตัวผู้ตัวผู้จะสวยดีสีก็จะชัดกว่าเนาะ
ครับอันตัวเมียเนี่ย ถ้าเป็นพันธุ์เนี้ยก็จะอยู่ประมาณ10 กิโลบวกลบ แต่ตัวผู้เนี่ยจะใหญ่ครับประมาณ20 กิโลบวกลบ ถ้าอายุ1 ปีขึ้นไปนะครับ
แล้วเขาจะโชว์หล่อทั้งวันอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ทั้งวันนะครับ บางทีก็ไม่โชว์ครับ บางทีก็ไม่โชว์นะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ถ้าเห็นคนมาหรือว่ามันก็จะโชว์หล่อครับ
อ๋อแอคอาร์ตโชว์สาว
ใช่ครับ
ว่างั้น
ครับ
พี่แล้วอาหารนี่พี่ให้อะไรครับผมนี่
อาหารไก่ไข่ทั่วไปครับ ไก่ไข่ทั่วไปหรือถ้าเป็นช่วงที่กำลังขุนก็ใช้ไก่เนื้อครับ
ครับโอ้คุยกันมาตั้งนานนะครับยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับ <laughs> ครับ ครับผมจักรีรูปใสนะครับปกติแล้วผมผลิตตู้ฟักไข่นะครับ ไอ้ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็คือผลผลิตจากตู้ฟักไข่ทั้งนั้นเลยนะครับ ครับ
อ๋อครับผมก็อย่างไก่งวงนี่ก็มาจากไข่เนาะ
มาจากไข่ครับได้ไข่มาแล้วก็มาฟักนะครับ
ไอ้ตู้ฟักไข่ของพี่นี่ฟักได้เป็นไข่ ได้ทุกชนิดเลยใช่ไหมพี่
ได้ทุกชนิดครับแต่ก็ต้องเราก็ต้องปรับตามชนิดไข่นะครับปรับค่าตามชนิดของที่จะฟักนะครับ
ครับผม จ้ะอันนี้สารภาพเลยครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้มาสัมผัสใกล้ชิดกับไก่งวงเนาะ
ครับ
โอ้เคยเห็นแต่ในหนังที่เขาบอกว่าวันขอบคุณพระเจ้า
ครับ
กินไข่งวงไอ้นี่เขาเลี้ยงไว้เพื่ออะไรครับพี่
หนึ่งเลี้ยงสวยงามนะครับ แต่ส่วนมากตอนนี้ก็จะไปเลี้ยงบริโภคแล้วครับ ส่วนมากก็จะเป็นส่งออกต่างประเทศมากกว่า
อ๋อเป็นตลาดส่งออกนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วเขาอายุยืนไหมครับพี่อายุหลายปีไหม
เท่ากับไก่เราเนี่ยครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไก่นะครับเนี่ยนี่เป็นนก
อ๋อ
เป็นตระกูลนกนะครับ เหมือนกับนกกระจอกเทศประมาณนี้นะครับเป็นตระกูลนกไม่ใช่ตระกูลไก่นะครับ
ครับ
เป็นนกป่านะครับ
เป็นนกป่าแต่เราก็เรียกไก่งวงกันเนาะ
ใช่ครับ เรียกไก่งวงครับ เรียกไก่งวงครับ
โอ้ ผมจำได้เลยวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยจะมีไก่งวง
ครับ ครับ
<laughs> จำได้แค่นั้นโอ้โหตื่นเต้นมากเลยครับได้สัมผัสกับไก่งวงโอ้โหเสียงร้องเขานะครับผมเพื่อนๆเพื่อนๆที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอายุเขากี่เดือนครับเขาถึงจะเริ่มผสมพันธุ์ครับ
ครับ ประมาณ7 เดือนถึง8 เดือนครับ
ตัวเขาใหญ่ขนาดนี้นี่ไข่เขาจะประมาณไหนครับพี่
ประมาณไข่เป็ดไข่
อ๋อเป็ดไข่
ไข่เป็ดไข่เป็ดกากีไข่เบลเหรอครับ
นิสัยเขาดุร้ายหรือว่าเชื่องไหมพี่
เชื่องครับเชื่องครับไม่ดุครับไม่ดุ
เชื่อง ขี้อ้อนเนาะ
ขี้อ้อนครับครับถ้าเรามีหญ้าเนี่ยเอามาใส่มือมาให้กินได้เลยครับ
อ๋อหญ้าเขาก็กินเนาะ
เขาชอบกินหญ้ามากครับ
อ๋อเขาชอบกินหญ้า
แล้วก็ต้องให้กินด้วยจำเป็นต้องกินเพราะว่าตัวนี้มันเป็นนกมันจะกินหญ้าส่วนมากครับถ้าเลี้ยงอาหารอย่างเดียวเนี่ยสุขภาพจะไม่ดีแล้วต้องปล่อยออกลานด้วยนะครับ
ครับแล้วการดูแลเนี่ยพี่ต้องมีวัคซีนอะไรฉีดให้เขาไหมครับ
วัคซีนเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือฝีดาษนะครับไก่งวงเนี่ยมันจะมีจุดด้อยอยู่ก็คือตรงหัวจะไม่มีขนนะครับ ทีนี้ยุงมันชอบกัดนะครับยุงมันชอบกัดนะครับก็จะเป็นฝีดาษง่ายๆนะครับงั้นวัคซีนเนี่ย
นี่ครับ
ถ้า3 สัปดาห์ขึ้นไปเราควรจะแทงฝีดาษนะครับแล้วก็ซ้ำทุก6 เดือนนะครับ
โอ้เลี้ยง
เลี้ยงในเชิงธุรกิจเนี่ยโรงเรือน ก็ควรยกสูงแล้วก็ใส่ตะข่ายนะครับ เวลาเขาขี้เนี่ยให้เขาลงพื้นนะครับอย่างนี้มันเป็นคอกลอยนะครับเป็นคอกลอย
อ๋อเป็นคอกลอยนะครับผม
ใช่ครับถ้าเป็นเชิงธุรกิจนะครับแต่ถ้าเลี้ยงสวยงามแล้วก็ปล่อยลานได้เลย
ก็เหมือนเลี้ยงเป็ดไก่บ้านเราได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ต้องมีร่มมีหลังคาให้เขาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทีนี้ อาหารเนี่ยเราให้กี่เวลาครับพี่
อาหารเนี่ย ถ้าเป็นขุนเนี่ยคือให้ตลอด24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับก็คือเราเร่งเนื้ออยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็น เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์เราก็ให้เช้าเย็นครับให้เช้าเย็น
ครับ อันนี้เราขุนเนาะ
ครับอันนี้ เริ่มจากเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้ว
ครับ
ครับ
พี่ครับแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับแล้วอยากจะได้นะพี่พอจะบอกราคาได้ไหมครับว่าราคามันตัวละ
ราคาใช่ไหมครับ
ครับ
ปกติในราคาตลาดถ้าเป็นตัวผู้รุ่นที่เป็นพ่อพันธุ์ได้นี่นะครับ
ครับ
ราคาอยู่ที่ 2,500 บาท ตัวเมียอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี่เขาเหมาไปหมดแล้วนะครับ
ฮะ
<laughs> ไม่เหลือแล้วนะครับ
เขาเหมาไปหมดแล้วเหรอครับพี่
เขาเหมาไปหมดแล้ว
แล้ว
แต่ถ้าท่านใดต้องการเนี่ยนะครับก็ติดต่อเข้ามาผมมีช่องทางมีเครือข่ายอยู่
อ๋อ
สามารถแนะนำให้ได้ครับ
ก็ติดต่อมาได้หาให้ได้เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับครับครับ
พี่ ขอช่องทางการติดต่อหน่อยครับเผื่อเพื่อนสนใจ
เบอร์โทรนะครับ 086-000-1941 นะครับ หรือว่า Facebook จักรีฟาร์มตู้ฟักไข่ก็ได้ครับ
ก็ติดต่อมาได้เลยเนาะ
ได้ครับ
ถ้าสนใจนะครับ
เลี้ยงทางการตลาดการ เป็นประเภทขุนเนื้อนะครับ ก็ได้นะครับตอนนี้กำลังมาแรงเลยตัวนี้นะครับกำลังมาแรงเลยก็คือ ถ้าเป็นรุ่นตัวนี้นะครับถ้าเป็น5 กิโลน้ำหนัก5 กิโลขึ้นไปเนี่ยเขาจับกันในราคา160 บาทต่อกิโลนะครับ
โอ้ราคาก็ดีอยู่นะครับ
ครับแต่ถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่า5 กิโลเนี่ยก็อยู่ประมาณ140 บาท ครับ
ครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองศึกษาลองเลี้ยงดูนะครับพี่เนาะ
ครับ
ครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่เมตตาให้ผมได้มาชมไก่งวงตัวเป็นๆนะครับผม
ครับผมครับครับ
ครับขอบพระคุณมากคร
ครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บผม รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้โห นี่นะครับสวยๆเลย